โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ขอลัดช่วงละตอนกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราทำการผสมเล่นๆด้วยทุกคน ตอนแรกคือเราไม่ได้ตั้งใจจะขึ้น Legend เว้ย แต่ว่าเราไปกดทดสอบไง ทดสอบเลยนิดนึงไง ก็คือมันติดเว้ยทุกคน คือมันติด Legend เว้ย แล้วเราคิดว่าถ้ามันติด Legend เนี่ย เราจะทำเซตเฮียนี่ให้มันครบเซตเลยทุกคน ซึ่งมาดูกันนะคะว่าการที่เราจะไปทำ War Samurai Legend ครบเซตเนี่ยเราจะโดนไปเท่าไหร่นะคะทุกคน โอเคก็ไปลุยกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะทำการผสมทรงผม War Samurai นะครับทุกคน โอเคไปลุยกันเลย กดปุ๊บได้หรือเปล่าคะเจ้าวันนี้ฟึบยังไงไม่ได้นะคะ ชิ้นส่วนหายไปแล้วนะครับ ไปต่อไปเป็นมือนะคะ กดไปปุ๊บมือได้หรือเปล่า ปิ้งเยลูมือ one click ว่ามาแล้วครับ Legend War Samurai Battle Glove นะครับทุกคนเป็นชิ้นส่วนของมือนะคะไปต่อไปก็จะเป็นทางเท้านะครับโอเคกดไปเลยไปตั้งสมาธิกดไปปึ๊บยังไงครับ เท้าโอ้ล้มเหลวล้มเหลวโอ้โหทรงผมอะทรงผมกดไปปึ๊บโบเยลลูทรงผมมาอีกหนึ่งครับนี่ฮิฮิ Legend War Samurai hair นะคะทรงผมมาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เป็นทรงผมแล้วก็ถุงมือ Legend นะครับทุกคน นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหโคตรเฟี้ยวฟ้าวอ่ะโอ้โหมาดิไปต่อกันครับทุกคนโอเคเปิดด้วยกันเลยนี่เท้าก็แหวนมาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปลุยต่อกันเลยในด้านของเท้านะฮะไปเท้าวอซามูนะฮะกดไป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 ปุ๊บเรียบร้อยเท้าของเราโป๊ะอุ้ยเท้ามาอีกหนึ่งโอ้โหล้ำซ้ำล้ำซ้ำช่วงนี้ก็ล้ำซ้ำนะฮะไปแหวนไปติดไปหน่อยชิวๆชิวๆแหวนชิวๆปึ๊บแหวนชิวๆโอ้โหเฮียไปครับกางเกงอีกหนึ่งตัวไปตึ๊บกางเกงกางเกงกูไม่มาขอบคุณขอบคุณเลยขอบคุณเลยนี่ก็ได้มา5ชิ้นแล้วนะฮะทรงผมมือเท้าหลังแล้วก็ประดับนะครับทุกคนโอเค ไปลุยกันต่อในด้านของเสื้อนะฮะโอเคเป็นเสื้อวอสมูไลนะครับกดไปเลยกดไป ต้องมาแล้วเลยเสื้อ ชึบ โบ๊ะโอ้โหถูกทำลายวะ ถูกทำลายโอเคกางเกง ชึบกางเกงโบ๊ะโอ้โห น้ำตาจะไหล เฮ้ยน้ำตาจะไหลนี่เป็นสำเนียงคนใต้หรือเปล่าวะ น้ำตาจะไหล โอเคหมดแล้วอ่ะ เปิดเพิ่มแป๊บนึงโอเคมาแล้วครับทุกคนฮิฮิ หน้านะครับทุกคนจังหวะนี้ผสมหน้าไปทีหนึ่งแล้วกัน หน้าก็เป็นส่วนที่แพงนะครับทุกคนโอเคกดไปเลย ชึบ แบะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยฮะ เสื้อนะฮะฟึบ เสื้อมาไหมไม่มาครับโอ้โหเสื้ออีกตัวหนึ่งไป เสื้ออีกตัวหนึ่งโบะ ล้มเหลวรัวๆโอ้โหคิ้วหมด โอ้ เสกคิ้วแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเสกคิ้วแป๊บหนึ่งนะครับโอเค ปึ๊บ มาครับทุกคนตอนนี้ก็ทำการเสกคิ้วมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ไปดึงประดับอุ้ยไม่ใช่ประดับดิชิ้นส่วนมาเพิ่มนะคะโอเคเสื้อไปก่อนเลยไป เสื้อไปไปดีกด ชึบโบ๊ะ ปึ๊บโอ้โห โอ้โห ใครเห็นก็ว่าท้อนะฮะเสื้อกางเกงหมดไปกี่ตัวแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย โอ้โหล้มเหลวรัวๆไปแหวนไป ชึบโอ้โหแหวนมาครับทุกคนเย็ดยิงหน่อยก็ได้แหวนมาวงนึงวะโอ้โหขาดกี่ชิ้นเนี่ย ขาดหน้ากางเกงเสื้อนะฮะโอ้โห3ชิ้น3ชิ้นไป ขาดแค่3ชิ้นนะครับไปลุยกันต่อเลย ลุยกันต่อลุยกันต่อ3ชิ้น3ชิ้นไปครับ โอเค มาในด้านของหน้านะคะจังหวะนี้ กดไปวันคลิกชิวๆไป ฟึบชื่อไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าบั๊กอะไรก็ไม่รู้อุ้ยหน้ามาฮูฮูหน้ามาแล้วครับทุกคน หน้ามาแล้วครับ ไปกางเกงต่อไป ชึบ ไม่ได้ขอบคุณ ขอบคุณ ตอนนี้ก็ได้ส่วนของหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยค่ะอยู่ที่เสื้อกับกางเกงนะ โอเค นี่แม็กซิมัมมีเสื้อนะครับทุกคนโอ้โหแลขายโอ้โหขายเก่งเกิน ถูกกว่าร้านข้างบนปะ <laughs> เพลงชื่ออะไร โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เสื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปผสมเสื้อกันต่อเลยโอเคไป คลิกแรกก็ไปลุยกันครับ ปึ๊บ ชิวๆฮะ โบะไม่ชิวละไอ้เหี้ยเริ่มไม่ชิวละคลิกที่สองไป คลิกที่สองโอ้โหได้แล้วได้แล้ว ได้เสื้อเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ไปได้ของกางเกงนะฮะ เหลือกางเกงชิ้นท้ายละไป ก็อยากให้มันหนักหนาสาหัสเลยครับทุกคนนี่ไปติดติดไป ปึ๊บโอ้โห <laughs> พ่อมึง เอ็มหมดโอเคมาได้มาอีกชิ้นหนึ่งครับทุกคน ไปคลิกสุดท้ายมันหมานหน่อย มันหมานหน่อยเว้ย ไปครับ ชิ้นนี้ โบะ ว้าว Legend War Samurai Bottle Armor ฮะ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับกางเกงวอซามูไร เรียบร้อยเรียบร้อยว่ะเรียบร้อยครบเสร็จแล้วว่ะโอ้โหไหนใส่ดูสิปุ๊บโอ้โห โอ้โหโอ้โห ก็ครบเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับเซต War Samurai Legend ของเราก็โดนไปก็ประมาณ 290M นะครับทุกคนไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าใครชอบก็นั่นแหละครับทุกคนก็ไปจัดไปทำกันมาได้นะคะเดี๋ยวเราเปิดดู status กันสักหน่อยละกันนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็น status ที่มีฉายากับ สัตว์เลี้ยงอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยว โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาทำการถอดฉายาแล้วก็สัตว์เลี้ยงดูกันดีกว่านะครับทุกคนว่า status ที่ไม่มีฉายากับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับทุกคนนี่มาดูกันนี่ฮิตก็ 1,400 นะครับทุกคน cri ก็บวกมา 42 แล้ว cri damage บวกมาที่ 40 นะครับเป็นการบวก cri ที่เยอะโคตรๆเลยนะครับทุกคนบวกมาถึง 40 เลยนะสำหรับเซต normal แค่ฝั่งเดียวนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้เลยกันนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย